กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาชนเรียกร้องผู้ตรวจการแผ่นดินให้ตรวจสอบการทำหน้าที่นะครับพร้อมขอให้เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติที่ไม่ได้รับการโปรดเกล้าครับ กลุ่มสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาชนหรือกวป.ยื่นหนังสือผ่านนายรักษเกชาแฉฉายรองเลขาธิการและโฆษกสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินถึงนางผานิชนิติทัณฑ์ประภาสประธานผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อให้พิจารณาและสอบสวนข้อเท็จจริงการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบของกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ที่ไม่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งทั้งหก ประกอบด้วยนายวิชามหาคุณนายใจเด็ดพรชัยยา นายประสาทพงศ์ศิวาภัยนายภักดีโพธิสิรินายวิชัยวิวิทย์เสวีและนายปานเทพกล้านรงค์รานประธานปปช.นายสอนรักมาลัยทองแกนนำกวป.ระบุว่าการที่กรรมการปปช.ไม่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์ย่อมไม่มีอำนาจในการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งหากเป็นจริงเช่นนั้นขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมายรวมทั้งการยื่นถอดถอนกรรมการปปช.ทั้งหกคนด้วย และยังขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของกรรมการปปช.ดังกล่าวต่อสาธารณชนเพื่อความโปร่งใสภายในเจ็ดวันเพื่อพิสูจน์ว่าผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งเป็นองค์กรอิสระไม่ได้เอ็นเอียงหรือเอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลตามที่สังคมเคลือบแคลงสงสัย โดยยืนยันว่าในฐานะประชาชนผู้เสียภาษีมีสิทธิและหน้าที่ตรวจสอบการทำงานขององค์กรอิสระทั้งปวงครับ
ท่านทั้งหกท่านเนี่ยท่านยอมรับว่าท่านไม่รับการโปรดเกล้า
ครับ
แต่ท่านมีกฎหมายรองรับท่าน
ครับครับ
นะผมก็เลยให้
สงสัยข้อกฎหมาย
นะฮะประชาชนเนี่ยเคลือบแคลงใจไปตรวจสอบผู้อื่นแต่ตัวเองได้ตรวจสอบหรือไม่
ครับ
ก็ขอให้ปปชเนี่ยได้แสดงความบริสุทธิ์ใจออกมานะฮะ
ครับ
แต่เขาก็อ้างว่าได้ยื่นให้ทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินแล้วทางบัญชีทรัพย์สินจึงต้องมาหาท่านไงมันเป็นแบบนี้
ผมยังงงยังงงว่าบัญชีทรัพย์สินอะไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเช็คให้เออ
นะที่มาแต่ทีนี้ในหนังสือเนี่ยก็บอกว่าอ่าให้ให้ให้ท่านเนี่ยถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยภายในเจ็ดวันนะ
ครับ ครับ
ภายในเจ็ดวันถ้าได้ยื่นแล้วขอให้นำเสนอต่อสาธารณชนด้วย
ดูอีกทีหนึ่ง
ต้องเช็คให้ฮะภายในเจ็ดวันท่านต้องตอบนะ
ครับครับจะได้จะได้ประสานกันประสาน
อันนี้ท่านต้องตอบ
ครับ
ถ้าท่านไม่ถ้าไม่ตอบเนี่ยเดี๋ยวประชาชนจะมองว่าท่านเนี่ยเอื้อประโยชน์ให้ทางปปชอีกนะเดี๋ยวมันจะดูไม่ดี
ครับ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  เดี๋ยวเช็คกันเดี๋ยวเช็คกันได้ได้
นะก็ก็จึงฝากเรื่องนี้นะครับ
ได้ครับได้ได้ได้
เพราะว่าเราจะได้รู้ที่ไปที่มาว่าปปชเนี่ยในที่สุดเนี่ยโกหกหรือไม่
พร้อมกันนี้กวป.ยังขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินชี้แจงกรณีที่นายกิติพงศ์กมลธรรมวงศ์อาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยื่นเรื่องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งได้ตรวจสอบคำร้องและมีมติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งในวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะหรือไม่นั้นเป็นอำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินหรือไม่ โดยกวป.เห็นว่าการกระทำดังกล่าวอยู่นอกเหนืออำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินครับ